คืนสาป
ซาเล้ง ในสมัยก่อน ตามตลาด จะพบเห็นรถสำล้อ หรือที่คนนิยมเรียกว่า รถซาเล้ง หรือซาลิ่ง ซึ่งแปลว่าสาม คอยวิ่งรับจ้างบรรดาพ่อค้า แม่ค้า ที่มาซื้ออาหารสดในตลาด รวมทั้ง พืชผักต่างๆ สวัสดีครับ ผมชื่อลิง เป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรี ที่บ้านผม ขายอาหารอีสาน และอาหารภาคกลาง ผมจะช่วยแม่ขับรถ เวลาไปซื้อของที่ตลาด ส่วนพ่อของผม รับราชการในตัวเมือง ทุกเช้า ผมจะต้องตื่นตั้งแต่ตี 5ขับรถพาแม่ไปที่ตลาด อาหารที่ซื้อ จะเป็นพวกเนื้อสัตว์ และผักต่างๆ รวมทั้งเครื่องสมุนไพร ที่นำมาปรุงอาหาร แม่ จะมีรถสำล้อถีบ หรือรถซาเล้ง ที่อยู่ในตลาด ซึ่งเป็นขาประจำ คอยให้บริการกับแม่ เวลาไปซื้อของที่ตลาด คนถีบ มีชื่อว่า น้าหมาน เป็นชายวัยกลางคน เวลาผมนำรถมาจอดริมฟุตบาท เยื้องกับตลาด น้าหมาน แกจะถีบมารับแม่ผม เข้าไปข้างในตลาด และถีบออกมาส่งแม่ผมอยู่เสมอ บางวัน ก็มีผัก และเนื้อหมูเต็มคันรถ พอถึงฤดูผลไม้ แม่ผม มักจะไปเหมาผลไม้มาเป็นเข่ง และนำมาแบ่งขาย หลังจากผม กลับจากส่งแม่ไปตลาด ผมก็จะนั่งรถเมล์ ไปเรียนหนังสือที่มอ ส่วนรถกระบะ ผมจะนำไปจอดไว้ที่โรงเก็บรถ จนกระทั่ง ผมเรียนอยู่ชั้นปีที่3วันนั้น ผมจำได้ว่า ผมได้ขับรถไปส่งแม่ที่ตลาดตามปกติ ทุกครั้ง เวลารถของผม เข้ามาจอดเลียบริมฟุตบาท น้าหมาน แกก็จะถีบซาเล้ง มาหาแม่ผม ที่ผมนำรถมาจอด ทุกครั้ง วันนี้ น้าหมาน แกไม่ได้ถีบซาเล้ง มาหาแม่ผมที่รถ แม่รอจนเกือบ15 นาที เมื่อเห็นน้าหมานไม่มา แม่เลยรีบเดินเข้าตลาด ไปหาซื้อของ จนเวลา ได้ผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมง ผมเห็นคนถีบซาเล้ง มาส่งแม่ผม จนรถซาเล้ง ได้ถีบมาจอดตรงท้ายรถ แต่คนที่ถีบซาเล้ง มาส่งแม่ ไม่ใช่น้าหมาน แต่เป็นคนอื่น อายุราวๆรุ่นเดียวกับน้าหมาน หลังจาก ได้ทยอยของขึ้นท้ายรถ จนเรียบร้อย แม่ก็เปิดประตูด้านซ้าย เข้ามานั่งที่เบาะ และแม่ ก็ได้เล่าให้ผมฟังว่า น้าหมาน คนถีบสำล้อ ถูกรถเมล์ชน ตรงหน้าตลาด ตั้งแต่เมื่อวาน อาการสาหัส เจ้าของตลาด ได้นำตัว ส่งโรงพยาบาลในเมือง หลังจากน้าหมาน ได้เข้ารับการรักษาตัว อยู่ที่โรงพยาบาล เวลาผมขับรถไปส่งแม่ที่ตลาด ก็จะมีคนอื่น ที่ถีบซาเล้ง มารับและส่งแม่ผม จนเวลา ได้ผ่านมา5 วัน เช้าวันนั้น ผมได้ไปส่งแม่ที่ตลาด จู่ๆผมเห็นเหมือนน้ำหมาน ถีบรถสามล้อหรือรถซาเล้ง ข้ามฟาก จากฝั่งตลาด มายังใกล้ๆที่ผมจอดรถ พอรถของผม ได้จอดเรียบริมฟุตบาท ผมเห็นเหมือนเงาดำ คล้ายผู้ชาย ยืนอยู่ตรงข้างรถซาเล้ง เวลานั้น แม่ได้เปิดประตู ลงจากรถ แล้วเดินไปที่ด้านหลัง เพื่อไปรอรถซาเล้ง ที่มารับแทนน้ำหมาน เงาดำ ที่ผมเห็นอยู่ตรงข้างรถซาเล้ง รูปร่างเหมือนน้ำหมานมาก จนทำให้ผมขนลุก ตรงบริเวณ ที่เงาดำร่างนั้น ยืนอยู่ เต็มไปด้วยก่อหญ้า ขึ้นสูงเกือบเท่าเอว จนครู่หนึ่ง ผมได้เห็นเงาดำ รูปร่างคล้ายน้ำหมาน กำลังเดินไปยังฝั่งตลาด แล้วก็เดินหายเข้าไป ตรงแผงขายผัก ผมต้องตะลึง และตกใจ กับภาพที่เห็น มันเป็นครั้งแรก ที่ผม ได้สัมผัสกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนแม่ผม ได้นั่งซาเล้งกลับมาที่รถ แม่ได้บอกผมว่า น้ำหมาน เสียชีวิตแล้ว ตั้งแต่เมื่อวาน ตั้งศพบำเพ็ญกุศล ที่วัดท้ายเมือง ผมถึงกับขนลุก จนขึ้นถึงหน้า ค่ำวันนั้น ผมได้พาแม่ไปงานศพของน้าหมาน ที่วัด ขณะที่กำลังนั่งฟังพระสวด ผมก็ได้ยิน เหมือนมีใครมากระซิบที่ข้างหูผม ว่า น้า ไม่ได้มาอีกแล้ว น้าไปก่อน ผมเหลียวไปมองข้างหลัง มีแต่ความว่างเปล่า จนนึกขึ้นได้ว่า เสียงที่มากระซิบ คือเสียงของน้าหมาน ทุกการพบเจอ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และนี่ ก็คือ ซาเล้ง กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อชมคลิปใหม่ๆของเรา
คืนสาป